9กับ6แล้วก็เฮาก็เลย96ก็ออกแล้วบัดมาแปลเบิ่งมัน เป็น9เป็น6 7มื้อน่ะนะมื้อสุดท้ายนะหันบ่ได้หันหัวลง ก็มื้อนั้นก็บ่ได้ชัดเจนเนาะค่ะมันหลุดไปแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะงวดนี้ก็เลยสิพิจารณาคักๆสิเน้นให้คักๆเนาะค่ะ16มีนา ฝันมื้อแรกคือ นั่นละฝันว่าได้นอนขี้ดินอยู่หลังโพ้นนี่ นอนอยู่มีผู้ผู้หนึ่งท้องเต็มตัวเด้ผู้นี้สิเป็นคนรวย นอนท้องเต็มตัวเลยผู้นี้ผู้ชาย บัดเจ้าของเลยมานอนมุมนี่ บัดนี้ผู้แฟนก็เลยนอนมุมนั่น เพิ่นก็เลยหยาบเขามาเอามือน่ะกอดหัวเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์ก็เลยเอามือกอดหัวเพิ่นไปจับหัวเพิ่นแล้วโยกขึ้นจังสี่ติดมากับมือ ห้อยมันตายหรือยังหัวเจ้าคือติดมือข่อยคอโลคอโลว่าซั่นเว้าละย่านเลยเอาว่างลงพื้นขี้ดินคือเก่าเนาะค่ะ ตองวดก็เลยให้ไป550ก็เลยว่าโอ้ย เดี๋ยวออกตัวใดเนาะคือบ่ฝันเป็นตนเป็นโตคือบ่ไปเขียนให้คือเก่าว่าซั่นเมื่อคืนนี่วันพระ สวดมนต์เรียบร้อยจุดเทียนไว้อ้อมโพนเลยเมื่อคืนนี่ ปรากฏว่าฝันสันตัว ฝันว่า มีหน้าขี้หน่อยมาหาเด็กน้อยๆเด้น้อยแห้งขันว่าสีเบิ่งแล้วคือสิว่าท่านเขาโรงเรียน เป็นหน้าขี้หน่อยใส่สุดขาว เพิ่นแล้วว่าโอ้ยหนูล่ำเป็นแล้วเด้อแม่ว่าสั่น หนูเห็นเขาล่ำมีผู้หญิงน่ะไปสอนหนูล่ำว่าสั่นเพิ่นเลยแต่งสุดล่ำมาสีขาวสุดหน้าขี้เนาะค่ะฟ้อนอ่อนหลายงามหลายฟ้อนให้เบิ่งหนูสิฟ้อนให้แม่เบิ่ง หนูสิพาแม่ จัดการจัดงานหนูสิฟ้อนเด้อแม่เด้อว่าสั่นตัวน้อยๆหน้าขี้น้อยมาใส่ๆบุนี่เมื่อคืนน่ะฝันฟ้อนอยู่หน้าโพ้นนี่เด้ สิบ่ข่าวแล้วบ่เลขว่าซั่นนะ บานนี้ก็เลยมา ฝันเห็นผู้ชาย แต่ว่าเพิ่นเสียแล้วบ่ฮู้จักดอกฝันว่าเขา ขาเพิ่น แล้วยัดใส่ตู้เย็นไว้ เพิ่นน่ะเป็นวิญญาณเบิกทรัพย์ไปใส่เพิ่นน่ะนำหลาย ผู้นั่นละผู้นี้ละเพิ่นว่าเฮ็ดเพิ่นพาไปนำจอเบิ่งแม่ยิ่งผู้นั้นว่าเป็นผู้ยิ่งเป็นผู้ ขาเพิ่นเพิ่นว่าในความฝัน ฝันเห็นผู้ชายผีผู้ชายเนาะค่ะ ก็เลยว่าห่วย สิบ่มาซะละบ่50ซะเนาะคันฝันเห็นผู้ชายผีผู้ชายสิมา50รอบแรกเขาปล่อยไป550เนาะ แต่ว่าสิเน้น50ละมากแห้งงวดนี้คิดว่าสิไปจัดหนักๆกับ56หัว5หัว6จับหัวขึ้นมาจังสี่เนาะสองข้างก็เป็น5แล้วเนาะอยู่ตรงกลางนี่ก็ หัวผู้ชายเนาะ สิเป็นสิมี0มี5คิดว่างวดนี้วิ่ง5
มี0มี5วิ่ง5นะคะ
ค่ะวิ่ง5เม็ดเดียววิ่ง5ไปเลยสำหรับสายวิ่งเนาะค่ะวิ่งตัวละแสน ถือมาทุกวันเลยล่ะเลขวิ่งแต่ว่าตัวร่องกะ0เด้อค่ะเด้อรอง0อันตัวร่องสิพ่ออันนั้นวงกลมไว้
ตัวละแสน
สำหรับผู้บ่มักหาคิดว่า0สิมาอีกเด้อค่ะงวดนี้ แต่ว่ามื้อเช้านี่โอ้ย สั่นอยากบอกเลขตัวนี้แห้งคืดมาตั้งแต่ตื่นพุ่นนะ คืดมานำทาง จังได้ก็ให้ออกหาศูนย์เด้อปูงวดนี้นะ
วิ่ง 5นะคะท่านผู้ชม
เป็น สั่นแต่เช้าอยากบอกเลข บัดทางช่องมาหลายๆเพราะว่าอยากบอกว่านี่พอเศร้าสั่นแปลกคือกันเนาะ
ค่ะ เลขวิ่งนี้บ่เคยหลุดบ่ค่ะ
15งวดแล้วค่ะสำหรับเลขวิ่ง
โอ้โห 15 งวดติดนะคะเลขวิ่ง
เลขวิ่งนี่ก็สิมี สายลับส่งมาให้
ค่ะ
นำล่ะกะเจ้าของคำนวณแน่ส่วนมากก็สิมาประกอบกับความฝัน
ค่ะ
แต่ว่าสายลับเพิ่นก็มาหาเจ้าของก็มาฝันจะเด็กเห็นจับหัวผู้ชายเนาะ
เป็น5อีก
แม่น
ค่ะ
คิดว่าสิเป็นหาเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่ตี้ฝันดีหลายหน้าขี้หน่อยมาล่ำถวายว่าสั่นตัวน้อยๆเด้สวย
เลยเป็นตัวเลขที่มั่นใจนะคะเนาะ ใครเข้ามาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ
งาม ฝันเห็นหน้าขี้หน่อยถือเลขตลอดเด้ ฝันจังสี่ออกตลอดสิไปเอา5005นี่แหละ
ค่ะ
มักในใจมักแห้งเนาะค่ะว่าสิ นำตัวเดียวนี่ล่ะเพราะว่าฝันสองขึ้นซ้อน FC ตีเป็นตัวใดกับคอมเมนต์มาเด้อค่ะ หรือว่าอยากมาขอโชคขอพร มาขอเองก็มาได้เพราะว่างวดที่แล้ว FC ได้ถวายโต๊ะเนาะแล้วก็มาถมดินซอยแล้วก็เอาน้ำดื่มมาให้
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นมาจุดบอกปู่ ปู่ก็ยาไปเขาฝันว่าพากินก้อยกุ้งลาบกุ้งเพิ่นได้ซื้อ7997 500คูณ500ว่าซั่น
ค่ะ
ถือสันตัวบาทนี้
โอ้
ได้คักได้แน่รอบนี้คันแม่นถืออีกสิมาเป็นเจ้าภาพถมดิน
ต้องตามไปบอกให้ฝันได้นะคะเนาะ
ผู้ใด แมนผู้ใดจะมาขอโชคขอลาภนะ จับ GPS มาเลยเด้อค่ะปักหมุดแล้วลานพญานาคแม่เบิกทรัพย์เนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้เพิ่นก็มาสุดหนึ่งเดี๋ยวฝันสิมาบอกเด้อมื้ออื่นเพิ่นว่า
ค่ะ
ไทบ้านเพิ่นมาเพิ่นว่าอยู่ไกลๆคือบ่เห็นจักเทียเพิ่นว่าจั่งซี้
พญานาค แม่เบิกทรัพย์นะคะท่านผู้ชม
กับคนในงานมือบวงสรวงได้03 หลายหลาย
ค่ะ
พอลางแม่ลางสัมผัสได้ก็มาได้เด้อค่ะเด้อมาขอโชค ด้วยตัวเจ้าของเองเนาะค่ะ อยู่นี่สิเป็นปูดำพญานาคสิเป็นงูสีดำเด้เพิ่นมากินน้ำอยู่นี่เพิ่นสิมาปีละเทื่อเนาะแล้วเพิ่นก็สิมานอนอยู่นี่
ผู้องค์ดำบ่คะ
แล้วเพิ่นก็สิย้ายไปน้ำหน้าข้างๆกันน่ะนะ แล้วก็มีคนเห็นปูเพิ่นใส่ผ้ากระเตียวสีแดงนั่งอยู่คู่สา เห็นเลยเด้บ่ฝันหมู่หน้าไกลๆเพิ่นเห็นเพิ่นเว้าสู่ฟัง ใส่ผ้ากระเตียวสีแดงเสื้อบ่ใส่เป็นคนโบราณนะคะอยู่นี่เป็นเมืองเก่าเพิ่นย้ายหนีเพราะว่าน้ำท่วมนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเบิกทราบฝันเห็นน่ะสิเป็นย่าแปดศอกปู่แปดศอก สิเป็นเมืองแม่หมายซะส่วนหลายเมืองลับแลสิเป็นผู้หญิงหลาย สิมีอยู่สองฝั่งอยู่นี่นะเมืองลับแลเมืองแม่หมายแล้วก็สิเป็นดอนปู ดอนปูน่ะสิอยู่ทางเทิงเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ ให้โชคให้ลาภอยู่แต่ว่าเฮาเอาเป็นบ่แต่ถ้าเพิ่นมาเขียนเป็นตัวให้คือเก่าเนาะค่ะคันบ่เขียนก็สิเน้นน่ะตัวเดียว5005หรือว่าก็550กับ56ตัวรองเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อบาทนี้ไฟสอบกับจังตามเห็นชัดอยู่เนาะค่ะ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะในวันที่
จ้ะ
16 มีนาคม พ.ศ. 2567
คือ
เอานิ่งๆหน่อย
550
0 นะ
ครับ
5056 นะคะ เลขวิ่งนะคะ 15 งวดติดนะคะท่านผู้ชม
เอาได้ซื้อที่กะเทิงเลขวิ่งนำล่ะ
ค่ะ
เขาเจ้าบ่นว่าสิซื้อที่ซอยว่าซั่น เขาเจ้าวิ่งตัวละแสนละแสนนี่เขาส่งมาให้กับเบิกทราบบ่ปากซื้อเพิ่นบ่อยากออกกล้อง
อ๋อค่ะ
เพิ่นว่าอยากให้ฮู้นะเพิ่นเล่นหลาย
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวสิไปซื้อยากเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นถือดูจนเจ้ามือสิเศร้าขายแล้วเบิกทรัพย์ว่าซั่น
อืมถือ
ย้ายเจ้ามือใหม่ก่อนงวดนี้ว่าซั่น
เป็นเจ้ามือย่าน
คือข้าเขียนเจ้ามือยันบ่ครับ
เอางวดที่แล้วอันได้สิให้แล่นตัวใดศูนย์ตัวเดียวที่คันมักตัวเดียวเลยว่า
ค่ะ
เพิ่นก็ได้ตัวมันไปแล่นตัวเดียวเนาะเพิ่นเล่นเลขวิ่งอะนะเพิ่นบ่ซื้อเลขคู่ บางคนก็ซื้อเลขคู่บ่เล่นเลขวิ่งว่ามันเปลืองเงินว่าซั่น มันวิ่งแล้วมันได้หน่อยว่าซั่น มันใส่ทุนหลายจังค่อยได้หลายเนาะเพิ่นเล่นตัวละแสน FC ทางกรุงเทพพุ่นล่ะ ตั้งแต่เพิ่นก็ลงมายามเบิกทรัพย์อยู่ เอาตกๆมันมาเด้อค่ะให้ร่ำให้รวยสุขสุขคนเด้อค่ะเด้อ ทรัพย์เนาะ
เปิดทุกมืออยู่บ่ครับว่างเบิกทรัพย์นะ
จ้าเปิดทุกมือมาได้ทุกมือ
บอกครับ บอกครับ
ค่ะเพิ่นก็มาเรื่อยๆเด้
อ๋อ
หมู่บ้านก็มามื้อนี้ก็มาเพิ่นมาเรื่อยๆเพราะว่า
จริงๆอยู่บ้านนะครับเนี่ย
ไอ อำเภอหนองหานจังหวัดอุดร
ครับ
บ้านหนองตะไก่เลยเนาะจะเขตต่อไปตำบลซอยพร้าว
ครับบ้านน้องตะไคร้
ครับ
เส้นตัดไปหนองตะไก่ไปบ้านบ่อค่ำหนองตะไก่ทางซอยพร้าวเด้อค่ะเด้อมันมีสองหนองตะไก่ให้
แต่ว่าก็ปักหมุดไว้ให้แล้ว
ปักหมดแล้วลานพญานาคแม่เบิกทรัพย์เนาะค่ะเนาะ
มาถึงที่เลย
มาถึงที่เลย คือกะเปิดให้สายมูสายบุญสายเลขเถอะไปเอาตรงๆนะคะมักเลขนะคะ
สายโชคลาภโดยตรงเนาะค่ะเนาะ
แม่สายโชคลาภหรือว่าการงานการเงินไผอยากได้ลูกนะคะ อยู่นี่น่ะเด็กน้อยหลายผู้ใดบ่มีลูกจักเทื่ออยากได้ลูกเพิ่นก็มาขอเพิ่นก็มาขอลูกไปเพิ่นก็ท้อง
ขอลูกได้ลูกบ่ครับ
ได้ตัว
โอ้
ของานได้งานให้เดียว
ขอเลขได้เลข
ขอเมียก็สิได้เมียนั่นล่ะ
โอ้สมาดีแท้ปูญาเพิ่น
ปู่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ
ขอกิ๊กก็ได้กิ๊ก
เอา <laughs> อย่าขอเมียหน่อย
ขอถือเลขจักล้านแน่เด้อปู่ย่าเอ้ยสา
ค่ะ ขอ ปูยา สาธุมันมาเด้อค่ะ
ขอ ลำเด้อ
มาเยี่ยม
ลาบ
ยาเอ้ย
มายามก็ได้เด้อค่ะ
มี 12 ลาบ
ค่ะขอบคุณเบิกทรัพย์นะคะ
ผู้ใดจะ มาเขาส่งเอาเลขก็มาได้เด้อจ้า
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
สาธุ
เป็นวัง
ะ
แม่เบิกทรัพย์นาคีนะครับเป็นให้แนวทางมาได้เลยครับ
คุณ เพิ่น มักต่ำตัว